สวัสดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้จะเข้ามา ประเด็นมังคุดนะทุกคน หลังจากที่ว่าเราเก็บเกี่ยว เราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เพราะไม่ใช่ข้าวเราไม่ต้องมาเกี่ยวเนาะ แม่น้องไอติมมาชอบพูดไปแบบนั้นนะ เราเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะเป็นเริ่มต้น ที่จะ ฤดูกาลต่อไปนะทุกคน ก็อยากจะรู้ยังไงว่าเราทำยังไงเนาะใส่ยังไงก็ เดี๋ยวจะพาไปถามผู้รู้คนหนึ่งทุกคน คนนั้นก็คือ พ่อน้องไอติมลุยสวนหรือในนามพ่อใหญ่หนวด เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาเข้าไปดู ก็วันนี้ พ่อน้องไอติมลุยสวนเขาก็เคลียร์หญ้า อยู่ใต้ต้นมังคุด เพราะว่าหญ้าเราตั้งแต่5-6 เดือนเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย คราวนี้หลังจากนั้นแล้วเราจะ ทำยังไงต่อไป เดี๋ยวเราไปตามดูเลยทุกคน ไปตามดูไปถามพ่อใหญ่หนวดดีกว่า และในนามพ่อน้องไอติมลุยสวนดีกว่าเนาะ นี่ ใบก็ลังสวยนะทุกคน เนี่ยเราจะให้ดู ไปเลย ต่อไปแล้วก็ ไปถามเขาเลยจ้า ไป หาความรู้จากพ่อน้องไอติมลุยสวนเลย ไปเลยไปเลย ทุกคน เนี่ยเราจะพามาดูนะ ก็ เคลียร์หญ้าก็หลายวันนะ ประมาณ7 ถึง 8 วันนะทุกคน เคลียร์หญ้ากว่าจะเสร็จนะเฉพาะแปลงมังคุดนะ เพราะหญ้านี้เราปล่อยให้ยาวไปเลยนะเนี่ย ก็ปล่อยให้ยาวค่ะว่าเราจะมา ฉีดบ่อยๆ ก็เปลืองเงินเปลืองยาแล้วก็เราเคลียร์ครั้งเดียวเลย อ้าว พ่อใหญ่หนวด
โอ้ มาหยังอ่ะ
ก็มาดูพ่อน้องไอติมลุยสวนนี่แหละกับพ่อใหญ่หนวดคนคนเดียวกันนะทุกคนเดี๋ยวจะงงค่ะ พ่อใหญ่หนวด
สวัสดีครับ
วันนี้มาเคลียร์หญ้าข้างล่างเหรอจ๊ะ
วันนี้เป็นสาระของมังคุด เราทำทุเรียนมานานแล้วมังคุดเราไม่ได้เข้ามา โอ้ย ตั้งแต่เราเก็บผลผลิตเสร็จ
เก็บผลผลิตเสร็จ
ก็มี บางท่านก็ถามว่า สวนของพ่อน้องพ่อใหญ่หนวด หรือช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนี้ หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จแล้วทำอะไรบ้างอ้าวเดี๋ยวจะพามาดูว่าเป็นนางดีๆครับเพราะยุงเยอะครับยุงเยอะ
เราจะมาทำต้นนี้จะมีแตกใบและไม่ได้แตกใบนะดูด้วยกันเนี่ย
พี่น้องครับ ช่วงที่เราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อย ช่วงประมาณสัก ไม่เสร็จเรียบร้อยดิ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนี่ผลผลิตเรายังมีอยู่ เราจะเติมปุ๋ยอินทรีย์ไปล่วงหน้าเลยนะ เราเติมปุ๋ยอินทรีย์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมกลางเดือนหรือต้นเดือนนี้ปลายเดือนนี่แหละเราจำไม่ได้ละ ประมาณสักกลางเดือนหรือไปปลายเดือนพฤษภานี่แหละเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปเลยครับหลังจาก ทั้งที่เราเก็บผลผลิตยังไม่เสร็จนะเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เติมลงไปให้ดินให้เขาเพราะว่ามังคุดรากหากินเขาอยู่ลึกเราจะเติมธาตุอาหารหรือปุ๋ยอินทรีย์ให้เขากินล่วงหน้า เราเติมไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับประมาณกลางเดือนแล้วทีนี้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงเราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณสัก ต้นเดือนมิถุนาเราจะใส่ปูนขาว เพื่อปรับสภาพดินเขาหรือมันมีอีกแบบหนึ่งนะครับคุณจะใส่ปูนขาวก่อนก็ได้หรือใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ แต่ทางพ่อใหญ่หนวดนี้ เรายังเก็บผลผลิตไม่เสร็จเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ล่วงหน้าให้เขาไปก่อนแล้วทีนี้เราจะมาเติมปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินเขาช่วงประมาณเดือนมิถุนาโอ้ยยุงครับขอโทษขออภัยนะครับ
ยุงเยอะเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้เลยทุกคน
อยู่เฉยๆไม่ได้ ยุงเยอะเพราะเราไม่ได้ตัดหญ้ามาเป็น 5-6 เดือนเลยนะครับดูหญ้านะครับ แล้วทีนี้ ช่วงประมาณสัก เราถึงไหนเราเติมอะไรไปแล้วเราเติมปุ๋ยอินทรีย์
เพลงจะรอดไหมเนี่ย
ปูนขาว โอ้เสียงเพลงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เสียงเพลง
ได้ยินชัดนะ
ก็แล้ว หุ่น แล้วทีนี้เรา เติมปูนขาวไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ทีนี้วันนี้แหละครับพี่น้อง พ่อใหญ่หนวดจะมาทำการเคลียร์หญ้าเลยใช่ไหมพี่น้องเห็นไหมครับหญ้าเยอะมากเลยครับหญ้ารกมาก พ่อใหญ่หนวดจะมาทำการฉีดยาฆ่าหญ้าหรือบางท่านอาจจะตัดเอาก็ได้ ทีนี้ วันนี้เป็นวันที่8เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2566เรามาเคลียร์หญ้าก่อนทีนี้ถ้าหญ้าตาย เราทำให้โลกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ เราจะฉีดฮิวมิก เราจะฉีดฮิวมิกลงไปในดินหรือบางสวนอาจจะให้ฮิวมิกไปตามท่อน้ำ ช่วงให้น้ำ ตรงนั้นเพื่อกระตุ้น เพื่อให้รากเขากระตุ้นรากเขาว่างั้นเถอะแล้วทีนี้ เราฉีดฮิวมิกเสร็จ คุณก็เติมไปเลยครับ ปุ๋ย เคมี สูตรเสมอก็ได้หรือท่านจะใช้สูตร 25-77 ก็ได้ เพื่อเรา ปุ๋ยอินทรีย์นี้ท่านจะเติม สวนพ่อน้องไอติมนี้ก็ตั้งแต่2กิโลถึง3กิโลนะครับบางท่านอาจจะใส่เยอะกว่านั้นบางท่านอาจจะใส่น้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับท่านที่แน่ๆเราก็หลังจากเราทำการฆ่าหญ้าเสร็จเรียบร้อยฉีดฮิวมิกลงไปในดิน แล้วก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ ลงไป แล้วทีนี้ทางใบ ช่วงเดือนช่วงปลายเดือนนี้ดิ ปลายเดือนกรกฎานี้เราจะกระตุ้นทางใบนะในเมื่อเรากระตุ้นทางดินเสร็จเราจะกระตุ้นทางใบกระตุ้นทางใบเราจะเติม สาหร่าย ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนข้างหน้าเหมือนข้างล่างนั่นแหละครับแต่ตัวนี้เป็นทางใบที่มีไนโตรเจนข้างหน้าสูงๆหรือท่านจะใช้สูตรเสมอก็ได้ท่านก็เติมลงไปท่านก็เติม สาหร่าย แล้วก็ มีอะไรแล้วลืมท่านี้ มีปุ๋ยมีสาหร่าย ท่านก็เติมลงไป เพื่อกระตุ้นใบให้เขาแตกใบอ่อนออกมา ทำยังไงก็ได้ให้เขาแตกใบอ่อนออกมาช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ตั้งแต่ไล่เดือนสิงหาคมเลยนะครับท่านกระตุ้นเขาให้เขาแตกใบอ่อนมาช่วงเดือนสิงหาคมให้ได้เพราะทำไมต้องแตกใบอ่อนเดือนสิงหาคมเพราะกันนับไปเลยครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาต้นเดือนธันวาเราจะไปเอาดอกเขาด้วงช่วงเดือน ปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวามันจะเป็นรุ่นแรกๆของทางภาคตะวันออกแต่ถ้าออกมาช่วงนั้นราคาก็ยังดีแต่ส่วนใหญ่มังคุดมันจะไปออกธรรมชาติธรรมชาติคือไปออกหลังปีใหม่บอกตามตรงราคามันก็ถอยลงมาถอยลงมาแต่ถ้าใครทำมังคุดออกได้ช่วงเดือนประมาณสัก วันที่10พฤศจิกาหรือ25พฤศจิกา มัน มีสถิติอยู่นะส่วนใหญ่มังคุดรุ่นแรกๆเขาจะออกช่วงประมาณวันที่20พฤศจิกายนนะครับ ถ้าลมหนาวเข้ามาช่วงนั้นนี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับ ที่แน่ๆคือ หลังจากช่วงที่เราเก็บผลผลิตอยู่เราก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปเลยครับท่านจะใส่กี่กิโลก็แล้วแต่ท่าน ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เสร็จ แล้วทีนี้ มันก็ห่างกันหน่อยเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยเราก็เติมปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินแล้วก็มาถึงณวันนี้วันที่6เนี้ย พ่อใหญ่หนวดก็จะมาทำการ ทำให้โล่งเตียนเลยนะเราจะทำให้โล่งเตียน
วันนี้วันที่ 8แล้วให้บอกกัน
วันที่8ใช่ไหมวันนี้ เราจะทำให้โล่งเตียนเลยทีนี้ในเมื่อทำให้โล่งเตียนแล้วก็อยู่ประมาณไม่เกินวันที่กลางเดือนกรกฎานี่นะครับเราจะมาทำฉีดฮิวมิกลงไปในดินฉีดฮิวมิกเสร็จแล้วเราก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช่สิ ปุ๋ยเคมีแล้วทีนี้เราก็ฉีดทางใบ กระตุ้นเขาประมาณสัก2 ครั้ง มันก็ช่วงเดือนสิงหาพอดีเขาจะแตกใบอ่อนช่วงเดือนสิงหา ถ้าแตกใบอ่อนเดือนสิงหาไม่ได้นะพี่น้อง ขอให้เป็นเดือนกันยาก็ยังดีนะครับแต่ถ้าไปแตกเดือนตุลานี่สิ <laughs> ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็กลายเป็นออกดอกเดือนกุมภาช่วงนั้นก็มังคุดก็ไปเก็บช่วงนู่นๆครับเดือนพฤษภามิถุนาก็เหลือกิโล20 บาท
สรุปแล้ววันนี้พ่อใหญ่หนวดเคลียร์ข้างล่างใช่ไหมและต่อไปก็จะค่อย
นี่แหละ สรุปวันนี้นี่แหละวันที่
มาเคลียร์หญ้า
8จะเคลียร์หญ้าให้โล่งเตียน โล่งเตียนเสร็จและจะทำการฉีดฮิวมิกลงไปในดิน
เอาวันนั้นก็ค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่ง
ก็
ก็ได้
ดูอะไรเยอะแยะก็ดูคลิปเดียวให้จบเลยดิเอ้าก็ฉีดข้างใบด้วยเอาแค่นี้เราพ่อใหญ่หนวดจะทำการฉีดยาเอาแม่น้องไอติมก็คุยไปเรื่อยๆ
จบเลยใช่ไหม แม่น้องไอติมก็คุยมาเยอะแล้วทุกคนก็คือ ขอขอบคุณพ่อใหญ่หนวดที่ให้ความรู้นิดๆหน่อยๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ